ารย์ทำอะไรไปแสดงความเคารพต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในกลุ่มมหาเถรสมาคมเข้าไปกราบพระสมเด็จเดินทางเข้าไปชี้แจงให้ท่านทราบว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆรอให้เขามาทำอะไรแต่เรายอรอให้คนมานั่งโจมตีหน้าที่เราคือชี้แจงตามความเป็นจริงเนี่ยเราต้องอยู่ให้เป็น เราเข้าไปแต่เราเข้าไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเราเข้าไปด้วยความเต็มใจเราเข้าไปด้วยความเคารพนอบไปแสดงจุดยืนไปแสดงเจตจำนงว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างคณะสงฆ์เราไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือมหาเถรสมาคมแต่เรามีเจตนาในการช่วยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำนุบำรุงพระศาสนาแต่เป็นลักษณะสไตล์ของเราไงเราอาศัยสไตล์แบบนี้ในการที่จะทำให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจมากขึ้นแล้วมันก็ประสบความสำเร็จเราเลยรู้สึกว่าคณะสงฆ์ควรใช้เราทำงานนะไม่ใช่ว่ามาต่อต้านมาขวางเราไม่ใช่ชวนร่วมกันในการทำงานแบบนี้เราเข้าไปแสดงเจตจำนงเลยอาจารย์เลยจะแสดงเจตจำนงว่าท่านเมตตาใช้ผมนะครับผมมีความสามารถผมเข้าถึงทุกกลุ่มคนได้วัยรุ่นเอ่ยวัยทำงานเอ่ยอาจารย์ในทุกวัยนะตั้งแต่วัยรุ่นฟันน้ำนมอ่ะจนวัยรุ่นฟันปลอมอ่ะ ไปได้หมดทุกกลุ่มจริงๆวัยรุ่นฟันปลอมก็ชอบอาจารย์นะอาจารย์เนี่ยไปบ้านเขาเรียกอะไรนะกลุ่มผู้สูงอายุอ่ะทุกคนเป็น เอฟ ซี อาจารย์เดินตามกรี๊ดก็จะเป็นจะตายเมื่อก่อนเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้ไปกินข้าวที่ร้านอะไรโกปีอะไรนะ เออนั่นแหละไปกินมาเมื่อกี้เนี่ย อาจารย์ก็พาอาจารย์ไปมา ไปมาอาจารย์นั่งลงยังไม่ทันได้กินข้าวเลยแฟนคลับเดินมาขอถ่ายรูปแล้ว ก็เป็นวัยฟันปลอมไปเดินมาหาอาจารย์ไม่ได้มีใครเลยคนแก่ๆในร้านนะแล้วพนักพนักงานก็แห่ออกมาพออาจารย์กำลังจะกลับเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเดินออกมาแฟนคลับมารออยู่หน้าห้องน้ำเต็มไปหมดขอถ่ายรูป อย่างเงี้ยเราไปที่ไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปอาจารย์อยู่สนามบินก็มีคนขอถ่ายรูปไปที่ไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูป เวลาจะเข้าห้องน้ำก็มีคนขอถ่ายรูปเมื่อก่อนแรกๆนี่จะเข้าห้องน้ำนี่มันไม่ให้อาจารย์เข้านะมันขอถ่ายรูปก่อนกูก็ปวดเยี่ยวจะตายห่าอยู่แล้ว เคยเข้าไปเยี่ยวในห้องน้ำแล้วมีคนมาขอถ่ายรูปอาจารย์ในขณะที่อาจารย์อยู่ห้องน้ำนะแหมดีกูมียังไม่เยี่ยวนะถ้ากูเยี่ยวกูจะสะบัดเยี่ยวใส่มึงให้นะ มันน่ารำคาญมาขอถ่ายรูปแล้วแต่ทุกวันนี้เขาเริ่มอยู่เป็นละอาจารย์กำลังจะเดินเข้าห้องน้ำมีคนมาขออาจารย์ถ่ายรูปอาจารย์บอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมครับอาจารย์ได้จ้าโอเคเดี๋ยวผมรอก่อนก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวเริ่มอยู่เป็นไม่งั้นมึงโดนกูด่าแน่นะ กำลังจะเยี่ยวมาขวางการเยี่ยวกูได้นะเนี่ยอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็น มีวิธีอย่างไร หัวหน้าจอมเผด็จการจะรับมือมึงนี่วนอยู่กับหัวหน้าเนาะ ไม่ไปไหนเลยนะกูว่าคนที่มีปัญหาไม่น่าใช่หัวหน้ามึงกูน่าจะเป็นมึงมากกว่าตอนนี้นะ กูว่าคนที่เผด็จการน่าจะเป็นมึงแล้วไม่ใช่หัวหน้าแล้วนะ ใช้วิธีเดียวกันอยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นเออก็คำถามย้อนกลับไปข้อที่สามเมื่อกี้นี้ว่าเราจะรับมือยังไงกับคนที่เขาเลือกเจ้านายที่ไอ้เลือกลูกน้องที่มีลูกรักอะลูกรักเราก็ทำแบบนั้นอะเขาจะได้ไม่เผด็จการใส่เราแค่นั้นเลยปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ใครถามอะไรตรงนี้ไหมไม่มียกมือเลยนะ ในที่ทำงาน มีคนหลายนิสัย เราจะเข้าหน้ากับคนที่ลับหลังพูดถึงเราไม่ดีต่อหน้าต้องตีหน้ายังไงดี อ๋อหมายความว่าต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่างใช่ไหม คือ เราจะเข้าหน้ากับคนที่รับอ๋อไม่ต้องไปเข้าหน้าเขาก็อยู่ตามปกติเขาจะพูดลับหลังกับเรายังไงก็ปล่อยเขาพูดไปคำถามคือไอ้สิ่งที่เขาพูดนินทาเราเนี่ยเป็นความจริงไหมถ้าเป็นความจริงรับเลยรับเลยแล้วทำอะไรแก้ไขตัวเองใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความจริงยิ่งไม่ต้องรับเลยเพราะอะไรก็มันไม่จริงอยู่แล้วจะรับทำไม อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือน ลมเนี่ยกำลังพัดหาทางอาจารย์ อาจารย์เนี่ยกำลังจะใส่ร้ายป้ายสีกำลังจะด่าทอต่อว่าจะลับหลังก็ดีจะต่อหน้าก็ดีแล้วอาจารย์อุปมาอุปไมยว่าลมเนี่ยกำลังผ่านหน้าอาจารย์มาพัดมาทางอาจารย์นะ อาจารย์ถือแกบไว้ในกำมืออาจารย์ต้องการซัดแกบใส่เราเราคิดว่าแกบจะหาเราหรือจะหาอาจารย์ มันจะบินกลับมาหาอาจารย์ถูกต้องป่ะเพราะลมมันแรงมันตีกลับมาหาอาจารย์วิธีการคืออะไรเราไม่ต้องสนใจกระแสอะไรจะเป็นยังไงเราไม่รับในสิ่งนั้นเดี๋ยวไอ้คำด่านั้นคำดูถูกนั้นคำใส่ร้ายป้ายสีนั้นคำนินทานั้นจะตีกลับไปหาเขาเองอย่าไปบริโภคร่วมกับคำด่าของใครอาจารย์ถามว่าถ้าน้ำแก้วนี้มียาพิษอาจารย์กินเรากินตายทั้งคู่ไหมตายทั้งคู่อาจารย์กินคนเดียวเราไม่กินเราตายไหม ไม่ตายอาจารย์ตายคนเดียวถูกต้องป่ะใครด่าคนนั้นรับผลของการด่าของตัวเองใครใส่ร้ายป้ายสีใครคนนั้นรับการใส่ร้ายป้ายสีของตัวเองไปไม่เกี่ยวกับเราหน้าที่เราถ้าเราโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงแก้ไขให้ถูกต้องแต่ไม่ต้องไปวิ่งเฮ้ยเธอเป็นอย่างนี้เธอเธอเธอไล่ไปทีละคนทีละคนทีละคนไม่ต้องเสียเวลาทำไมเธอไม่เชื่อฉันล่ะเธอต้องเชื่อฉันนะฉันพูดความจริงไม่ต้องหน้าที่เราใครถามเปิดเผยความจริงเขาจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ง่ายๆแค่นั้นเองเขาอยากจะรับรู้ความจริงเขาจะแขวงแสวงหาความจริงด้วยการตั้งคำถามกับเราเองแต่ถ้าเขาไม่ได้อยากจะรู้ความจริงเขาต้องการรู้ความเท็จเพราะเขาอาจจะเกลียดเราเป็นทุนเดิมเราไปแก้ไขเขายังไงก็ไม่มีวันแก้ไขเขาได้หน้าที่กลับมาแก้ไขด้วยตัวเองจบที่เราเบาที่สุดแค่นั้นเลย เนื่องจากเด็กสมัยนี้มีความอดทนต่ำแล้วเราจะหางานแบบไหนดี นอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้านนะนะ ความอดทนต่ำจะทำงานอะไรมันก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของเด็กแต่ละคนว่ามันจะมีความสามารถในการทำงานอะไรได้เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าจะทำงานอะไรดีความอดทนบางคนในปัจจุบันมันน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่าอนาคตมันจะน้อยตาม เมื่อในอดีตอาจารย์เคยมีความอดทนน้อยมาก ทำอะไรก็เลิกเลิกง่ายอ่ะเบื่อง่าย เวลาทำอะไรช่วงแรกๆทำจริงจังมากแต่เวลาเลิกก็เลิกจริงจังเหมือนกันไม่คิดจะขวนขวายในการทำอะไรเหมือนกันมันเบื่อไงเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้มันเบื่อง่ายมันทำอะไรประเดี๋ยวประดามันก็เลิกมันทำอะไรประเดี๋ยวประดามันก็เบื่อมันเบื่อง่ายเพราะอะไรสมาธิมันสั้นลงทุกวันเพราะไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมไม่ได้ไม่ได้รับการอดทนอ่ะไม่ฝึกการอดทนอดกลั้น เพราะว่าอะไรบางทีถูกตามใจเยอะถูกตามใจเยอะมากเกินไปไม่จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจจะเพราะไม่ได้รับการฝึกด้วยทีนี้จะทำงานอะไรตอบไม่ได้แล้วแต่บุคคลอยากจะทำงานทำอะไรทำเลยปัญหามันไม่เกี่ยวกับงานปัญหามันเกี่ยวกับตัวบุคคล ดังนั้นไม่ใช่ไปไปแก้ไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่งานมันต้องไปแก้ปัญหาที่ตัวบุคคล คือบุคคลมีปัญหาด้านอะไรความอดทนต้องไปแก้ปัญหาที่ความอดทนของเขา ทำไมเขาถึงอดทนไม่ได้ต้องเอาเขาไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ดังนั้นวิธีการแก้ไม่ใช่ไปถามว่าจะทำอะไรวิธีการแก้คือต้องถามว่าจะทำยังไงให้ไอ้คนเนี่ยมันอดทนมากกว่าเดิม มันก็ต้องเริ่มต้นที่ไหนอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้นฝึกจากสถาบันเราอย่างเงี้ยทำยังไงให้เด็กอดทนล่ะ จะทำยังไงจะใช้เทคนิควิธีการอะไรในการทำให้เด็กอดทนมากขึ้นกว่าเดิมมันต้องฝึกจากในรั้วมหาวิทยาลัยมันต้องฝึกจากรั้วโรงเรียนเพราะถึงเวลาแล้วเด็กก็จะต้องหลุดออกจากตรงนี้ไปปุ๊บเริ่มต้นในการทำงานเลยความอดทนต้องเกิดขึ้นกับเขาเลยในปัจจุบันดังนั้นก็ต้องขวนขวายในการหาวิธีฝึกความอดทนเขาตั้งแต่ในรั้วมหาวิทยาลัย อย่างนี้เนาะ อยู่ดีๆ เพื่อนร่วมงาน ที่ดีกันอยู่ไม่พูดไม่คุย โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าไปทำอะไรให้ เราเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงบ้าง ปัจจุบันใครคุยก็ไม่คุย ปัจจุบันใครคุยก็คุยไม่คุยก็ไม่คุยออกหมายถึงเราเหรอตัวเราเองเหรอ อืมก็ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นก็ดีแล้วนี่ก็ใครอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ต้องคุย ก็แค่นั้นเองง่ายๆก็ตามนั้นเลยคือใครจะเป็นอะไรยังไงเราไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเราอยากรู้เดินไปถามมาไม่ใช่มาถามกูว่ากูตอบไม่ได้ ถามมาเลยว่ามันเป็นอะไรทำไมไม่พูดกับกูล่ะถามมาสิ ถามมาเลยวิธีการคือถามเขาถามเขาเมื่อรู้คำตอบก็แก้แต่ถ้าเขาไม่พูดไม่บอกก็ตามนั้นจะคุยก็คุยไม่คุยก็แล้วแต่เขา เราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ไงวิธีการคือเราทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุตามปัจจัยแต่เมื่อเวลาเขามาคุยด้วยก็คุยกับเขาไม่ใช่ไปเวลาเขามาคุยอ๋อก่อนหน้านี้มึงไม่คุยกูงั้นตอนนี้กูไม่คุยกับมึงบ้างสุดท้ายเมื่อไหร่มันจะได้คุยกันอ่ะใช่ป่ะอย่าไปมีอีโก้ต่อกันมีความเมตตาสงสารต่อกันไว้ดีกว่าจะได้มีความสมัครสมานสามัคคีอย่าไปมีศัตรูเลยมีมิตรไปเถอะดีที่สุด เขาทำหนูเจ็บแต่หนูยังรักเขา โง่ไม่เลิกอะเนาะ โอ้ยกูเหนื่อยคำถามแบบนี้เหลือเกินนะ เขาทำหนูเจ็บแต่หนูยังรักเขาควรทำยังไงดีคะนั่นมันก็โง่ต่อไปแหละง่ายๆจะทำยังไงก็มันไม่ออกเองอ่ะมันไม่ยอมเลิกรักเขา มันบอกว่าเจ็บแทบเป็นแทบตายแต่สุดท้ายเป็นไงบอกคำเดียวว่ารักอันนี้มันไม่เรียกว่ารักเลยว่าเรียกว่าโง่ มันหลงไหลได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นกับหำอันเดียวเนี่ยนะ มันติดอยู่อันเดียวเนี่ย สุดท้ายแล้วตัวเองเป็นคนเจ็บปวดแล้วก็ทน ถ้าน้ำชาแก้วนี้มันร้อนมากอาจารย์ถืออยู่แล้วอาจารย์จับอยู่อย่างนี้มืออาจารย์จะพองไหม ไม่ยอมปล่อยแล้วถ้าอาจารย์จับต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเริ่มพองเข้าไปในเนื้อใช่ไหมมันจะเข้าถึงข้างในมันจะเข้าถึงกระดูกมันจะเข้าถึงเยื่อเยื่อในกระดูกเจ็บถึงตายหรือทุกข์เจียนตายเจ็บไหมเจ็บแต่ถ้าอาจารย์วางแก้วน้ำร้อนนี้ลง หายยัง แต่ยังเจ็บอยู่ไหม ยังเจ็บอยู่เพราะมันมีแผลในมือถูกต้องไหมแต่มันจะไม่เจ็บไปมากกว่านี้แล้วถูกต้องป่ะเพราะเราปล่อยกาน้ำร้อนนี้เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อวันหนึ่งเราค่อยๆรักษาแผลในมือนี้ต่อไปเรื่อยๆจนแผลหายหายเจ็บยัง หายเจ็บแล้วเริ่มสำนึกได้ยังว่าอย่ากลับไปจับแก้วร้อนๆแบบนี้อีก สำนึกได้ยัง สำนึกได้แล้วถ้ามึงสำนึกไม่ได้โง่ รู้อยู่แล้วมีบทเรียนแล้วมีประสบการณ์แล้วยังจะไปจับอยู่ได้เด็กอนุบาลมันยังรู้ด้วยซ้ำว่าอะไรควรไม่ควรถ้าเราไม่รู้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเออ โอ้ยเอาพัดลมเป่าหอยอยู่บ้านนะกูว่า อ่ะใครมีคำถามไหมอ้อมีอีกใบหนึ่ง ตายแล้วไปไหน กูยังไม่เคยตายอะนะ ถ้าตามหลักความเชื่อของอาจารย์ตายแล้วไปเกิดห้าคติที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาอันนี้แล้วแต่คนจะมีความศรัทธาในการเชื่อของแต่ละคนแต่ละศาสนาไม่เหมือนกันให้พิจารณาเอาตามเหตุผลของตนเองแต่ถ้าในหลักศาสนาพุทธเนี่ยคือตายแล้วไปเกิด นำไปสู่การเกิดเสมอ ตายแล้วเราสามารถเกิดใหม่ได้ไหมได้ ได้หมด อาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้เด็กมหาลัยที่ต้องเจอแรงกดดันจากครอบครัวให้เรียนเก่งหรือประสบความสำเร็จทำหน้าที่ของเราเราไม่ต้องไปรับแรงกดดันของใครมาเป็นแรงกดดันของตนเองทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เราทำหน้าที่สี่อย่างเพื่อพ่อแม่หนึ่งมีความเมตตาต่อเขาคือปรารถนาดีกับเขาเขาตั้งเป้าหมายไว้ให้เราเราปรารถนาดีกับเขาด้วยการตั้งใจในการทำให้กับเขาให้สำเร็จประสบความสำเร็จเขาตั้งเป้าหมายสูงเราไม่ต้องสนใจว่าเป้าหมายสูงขนาดไหนหน้าที่เราทำไปในปัจจุบันขณะนี้ให้ดีที่สุดมันจะถึงไม่ถึงไม่ต้องไปกังวลทำให้เต็มที่ในปัจจุบันเท่านั้นพอนี่เรียกว่าปรารถนาดีกับเขาปรารถนาดีกับเขาคืออะไรเขาปรารถนาให้เราทำแบบนี้เราตอบสนองต่อความปรารถนาของเขาเขาส่งให้เรามาเรียนเพื่อจะเป็นอันนั้นอันนี้ถ้าเราตัดสินใจในการเรียนแล้วเลือกแล้วเรียนให้เขาด้วยการปรารถนาดีกับเขาสองคือความกรุณากรุณาคืออะไรลงมือในการช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาคืออะไรตั้งใจในการทำความภาคความเพียรตั้งใจในการเรียนหนังสือเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้แต่ถ้ามันไม่สำเร็จล่ะไม่เป็นไรเราทำปัจจุบันให้ดีพออย่าไปเครียดคัดว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มันเป็นได้ก็ดีเป็นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาจะเข้าใจก็ดีไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ตัวเราเองต้องเข้าใจตัวเองให้ได้อย่าให้คนอื่นมาเป็นตัวกดดันในชีวิตเราจนเกิดความเครียดคัดเดี๋ยวทุกวันนี้เป็นซึมเศร้าเพราะจะพยายามทำตามความพอใจของคนอื่นจนลืมกลับมาดูตัวเองว่าในขณะนี้เรามีความทุกข์หรือมีความสุขดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเกิดความทุกข์เอาความสุขใส่ตัวเองแต่ต้องใส่ด้วยสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาด้วยระเบียบวินัยและการทำตามหน้าที่ของตนเองนะ สามคือมีความมุทิตาคอยให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจใครไม่ได้ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจพ่อแม่ด้วยไม่เป็นไรพ่อแม่วันนี้ทำไม่ได้เนี่ยลูกยังทำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะตั้งใจทำมากขึ้น ถ้าเขากดดันเราก็วันนี้ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามให้ยิ่งขึ้นไปแล้วเราก็บอกตัวเองว่าวันนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราจะพยายามให้ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเราจะทำให้เต็มที่มากกว่าเดิมแม้วันนี้จะยังทำไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยทำต่อไปให้กำลังใจตัวเองกำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากความจริงความจริงคืออะไรยอมรับความจริงในปัจจุบันให้ได้ว่ามันได้แค่นี้ก็คือแค่นี้แต่เรามีความทุกข์ในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมรับความจริง ความจริงคือสอบได้เกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ แต่ความไม่จริงคือฉันต้องการเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ คำถามคือความจริงคืออะไร สามจุดศูนย์ ความไม่จริงคืออะไร สี่จุดศูนย์ ดังนั้นเราควรอยู่กับอะไรความจริงใครยอมรับความจริงได้คนนั้นจะมีความสุขใครยอมรับความจริงไม่ได้คนนั้นย่อมตกอยู่ในความทุกข์ดังนั้นยอมรับความจริงให้ได้ก็พอสุดท้ายอุเบกขาคือการวางเฉยซะการวางเฉยคืออะไรก็ในเมื่อมันได้แค่นี้ก็ต้องตามนั้นเขาจะกระวนกระวายขนาดไหนก็ตามจะด่าทอต่อว่าให้เราต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เราทำได้ไหมทำได้แค่ไหนทำแค่นั้นถ้าทำไม่ได้ก็ทำได้แค่นี้ตามนั้นที่เหลือเราจะขวนขวายในการทำต่อไปจะได้ถึงหรือไม่ได้ถึงต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าได้แค่นี้ ทำให้ได้แค่นี้แหละง่ายๆอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับข้อสอบข้อเขียนทั้งหมด ไม่มีข้อกาสักข้อ กูเห็นว่ามึงขี้เกียจอะนะ ขี้เกียจอ่านหนังสือเพราะมึงอยากมั่วในการสุ่มข้อนะ ข้อเขียนมันยากอาจารย์เนี่ยเรียนมหาลัยเนี่ยข้อสอบ กากบาทเนี่ยไม่มีมาตั้งแต่สมัยอาจารย์เรียนจบมาตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วปริญญาตรีอาจารย์ไม่เคยกาข้อกากบาทมานานตั้งแต่จบมปลายมาจนขึ้นมหาลัยไม่มีข้อกากบาทเลยมีแต่ข้อเขียน จริงๆข้อเขียนมีข้อดีนะอย่างน้อยมันอาจจะทำให้เราคะแนนได้คะแนนได้บ้างอาจารย์ครับช่วยปล่อยผมไปทีเถอะครับผมติด F มาหลายรอบแล้วขอรอบนี้ผ่านอย่างน้อยเขาอาจจะให้คะแนนมึงก็ได้นะไม่แน่เพราะอย่างน้อยกระดาษไม่ว่างไง บางทีเขียนอะไรไปก็ได้เขียนลงไปเหอะเขียนน้ำไหลไฟดับเขียนลงไปอ่ะเขาเผื่อเขาจะให้สักสองคะแนนสามคะแนนนะดีกว่าไม่เขียนอะไรเลยแต่อาจารย์ก็เคยนะปล่อยกระดาษเปล่าก็มีเพราะนึกอะไรไม่ออกไม่รู้เขียนอะไรก็เลยปล่อยกระดาษเปล่าไปแต่ข้อสอบข้อเขียนมันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราอ่านหนังสือมานะมันจะพอจะเขียนอะไรให้มันเข้าองค์ประกอบได้บ้าง แต่ถ้ากาข้อกากบาทมันผิดมันผิดไปเลยนะไม่มีข้อแก้เลยนะดังนั้นบางทีมันก็ดีแต่ที่เรารู้สึกไม่ดีเพราะเราไม่อ่านหนังสือความขี้เกียจของเราเองเป็นเหตุไงมันเลยทำให้เราไม่สามารถทำข้อสอบในข้อกากบาทในข้ออัตนัยเนี่ยได้ เราติดปรนัยเพราะเราติดมาสมัยเรียนมปลายมปลายส่วนใหญ่มันจะเป็นอัตนัยไอ้มันจะเป็นปรนัยมันเป็นข้อกาไงมันมั่วได้ไงประเด็นนะมันเอาปากกาจิ้มกอไก่ขอไข่ขอควายกอไก่ขอไข่ขอควายนึกได้ตรงไหนก็จิ้มข้อนั้นเอาข้อนี้แหละกูกาเลยอย่างเงี้ยกูฝนเลยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ไง อ้าวคำถามหมดหรือยังเนาะ หมดแล้วใครมีคำถามอะไรอีกไหมอีกห้านาทีอ่ะไม่ไป เดี๋ยวเอาไมค์ไปก่อนไมค์ วัยรุ่นใจร้อนของจริงนะ
ครับ เอ่อ การใช้ชีวิตให้มีความสุขและสงบในยุคที่วุ่นวายควรทำอย่างไรครับอาจารย์เบียร์
การใช้ชีวิตให้มีความสุข ในโลกที่วุ่นวายคำถามคือมึงไปวุ่นวายกับโลกหรือเปล่า บางทีโลกก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรอะไรกับเราเลยโลกมันก็อยู่ของมันตามปกติแต่เราเนี่ยไปวุ่นวายกับมันเองอาจารย์ถามว่านักข่าวเนี่ยเวลาเขาอ่านข่าวให้เราฟังเนี่ยเขาวุ่นวายกับเราไหม ไม่นะแต่เราไปวุ่นวายกับเขาไหม วุ่นวายด้วยการอะไรอีนี่มันสันดานเดวสมควรแล้วที่มันโดนแบบนี้มึงนี่มันเลวจริงๆชั่วจริงๆสรุปใครวุ่นวาย เราเป็นคนไปวุ่นวายกับกระแสสังคมโลก ดังนั้นตอนแรกเรามีความสุขนั่งดูการ์ตูนอยู่ดีเปิดมาเจอข่าวเราก็เลยไปด่าร่วมกับเขาไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายในข่าวนั้นสุดท้ายเราหรือเขาที่เป็นคนมาวุ่นวายกับเราเรา เวลาเราไปเจอข่าวอะไรเขากำลังคอมเมนต์แสดงความเห็นกัน เราเข้าไปคอมเมนต์นะเราก็เข้าไปคอมเมนต์เอาเข้าไปคอมเมนต์ไอ้ไอ้ที่เขากำลังเป็นกระแสกันอยู่ อย่างคนตื่นอะไรเขาเรียกอะไรวะมันจะมีครั้งหนึ่งที่คนที่เขาขายทองที่ว่าโดนทองปลอมติดคุกเพิ่งออกจากคุกมาไม่นานเนี่ยชื่ออะไรไม่รู้ที่ขายทองเราก็ไปแสดงความเห็นเออหรือจะคดีแตงโมหรือจะอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปแสดงความเห็นแบบนี้มันน่าจะดีจริงเหรอแบบนั้นจริงเหรอก็ไปแสดงความเห็นกัน พอเวลาเราไปแสดงความเห็นมีคนไม่เห็นด้วยกับเราก็มาพิมพ์ต่อคอมเมนต์เรามึงนี่มันปากไม่ดีจริงๆเลยนะก็เริ่มด่ากันไปด่ากันมาในคอมเมนต์ใช่ไหม เวลาด่ากันไปด่ากันมามันก็เกิดความอะไรเดือดเนื้อร้อนใจทะเลาะกันเกิดการฟ้องร้องกัน เริ่มมีความสุขไหมเริ่มไม่มีความสุขแล้วเพราะอะไรเราไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านคำถามเรื่องนั้นเป็นเรื่องของเราไหมไม่ใช่แล้วมึงสารแหนอะไรไปยุ่งกับเขา บางทีเราโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาคำถามรู้จักเขาไหม ไม่รู้จักเคยเจอหน้ากันไหมไม่เคยเคยพูดคุยกันไหมไม่เคยอ้าวแล้วเราไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเรื่องของเขาไปด่าไปแสดงความเห็นไปพูดถึงพ่อถึงแม่เขาครอบครัวโคตรเหง้าสักการะเขาเพื่อ อย่างอาจารย์เนี่ยโดนใส่ร้ายป้ายสีเรื่องเงินบริจาคว่าอาจารย์เนี่ยเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวทั้งๆที่อาจารย์ไม่เคยเอาเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวแล้วเงินบริจาคตรวจสอบได้ทุกบัญชีเพราะอาจารย์เนี่ยดึง statement โชว์เลยว่ามีการโอนตรงเข้าวัดเท่านั้น แต่คนก็ใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ด่าอาจารย์สาดเสียได้เสียว่าเนี่ยเอาเงินไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมครอบครัวครอบครัวมีความสุขร่ำรวยกันหมดแล้ว อาจารย์ก็แบบมันรู้จักกูสักข้อหนึ่งหรือยังรู้จักสักอย่างหรือยังบ้านก็ไม่เคยมาโทรคุยกันก็ไม่เคยโทรคุยแต่พูดได้เป็นวรรคเป็นเวรแล้วแต่ละคนมาเป็นไงโอ้โหคอมเมนต์จริงด้วยนี่แหละมันสันดานชั่วมันเอาเงินบริจาคไปใช้แล้วนั่นน่ะมันเลียงกันมาเป็นตับหมดเลยแต่ละคนแต่ละคนเราไม่เคยรู้จักสักคนสุดท้ายโลกวุ่นวายกับเราหรือเราเข้าไปวุ่นวายกับโลกกันแน่สุดท้ายชีวิตเราถ้าเราอยู่ของเราเฉยๆเราจะมีความสุขไหมเราย่อมมีความสุขแต่เราไม่มีความสุขเพราะเราไปวุ่นวายกับชาวบ้านดังนั้นวิธีการใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายคือเลิกวุ่นวายกับชาวบ้านเลิกทำตัวเป็นป้าข้างบ้านเลิกสารแหน่เรื่องชาวบ้านนี่แหละจะทำให้ตัวเองมีความสุขในปัจจุบันได้แค่นั้นเลยง่ายๆลองเลิกสารแหน่ดูนะ อ่ะต่อเลย
ขออนุญาตถามอาจารย์ครับ อ่าถ้าสมมติว่า เรามีความรักแล้วรักนั้นอะมันเจ็บปวดแสดงว่าเราไม่ต้องรักเลยหรือเปล่าครับ
อย่ามึงไปอยู่กับอีกคนเมื่อกี้ที่ตั้งคำถามกูนะ อีเจ็บแล้วไม่จำเมื่อกี้เนี่ยนะ ความรักเนี่ยมันเป็นความทุกข์ มันเป็นความทุกข์อย่างยิ่งในโลกทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าความรักมันเป็นทุกข์เราลองรักใครสักคนหนึ่ง แล้วคนนั้นเขานอกใจเราทุกอย่าง ทุกข์แล้ว เวลาเราข้าวใหม่ปลามันมีคนมาจีบแฟนเราทุกอย่าง ทุกข์แล้วเขาเดินออกจากบ้านไปทุกอย่าง แน่ใจเหรอไม่ทุกข์กูเห็นโทรตามยิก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 เดี๋ยวไลน์หาอยู่ไหนทำไมไม่ตอบไลน์แค่ไม่ตอบไลน์กระวนกระวายยังกระวนกระวายแล้วบอกว่าจะไปที่ทำงานปกติถึงเก้าโมงปัจจุบันนี้เก้าโมงครึ่งสิบโมงมันยังไม่ไลน์มาเลยเราเริ่มไลน์หาไหมเริ่มไลน์หาอ่านอ่านแต่ไม่ตอบกระวนกระวายไหมมันแอบคุยกับใครไหมมันไปคบกับใครหรือเปล่ามันไปเจอใครไหมมันไปหลับนอนกับใครหรือเปล่าเริ่มคิดไหมเริ่มคิดนั่นแหละความรักมันนำมาซึ่งความทุกข์ไอ้ความรักเนี่ยมันเรียกว่าตัณหาคือความอยากอยากในตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อมันเกิดความอยากมันจึงนำไปซึ่งความยึดมั่นถือมั่นในบุคคลนั้นว่าเขาเป็นของเรา เมื่ออะไรเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นไม่เป็นไปตามความพอใจเราเราเริ่มทุกข์ไหมเริ่มทุกข์อาจจะถามว่าการน้ำนี้ถ้าเป็นของอาจารย์ซื้อมาแพงมากถ้าการน้ำนี้ล่วงแตกอาจารย์จะทุกข์ไหม ทุกข์แต่ถ้าการน้ำนี้เป็นของมหาลัยอาจารย์ทำแตกอาจารย์ทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะอะไร มันไม่ใช่ของเราแต่อะไรก็ตามมันเอาเข้าไปของเราทุกข์ไหมทุกข์ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางเอ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นแฟนกับมันมันไปนอกใจแฟนมันเราทุกข์ไหม แต่ปัจจุบันอีนางเอเนี่ยมาคบกับเรา มันนอกใจเราเราทุกข์ไหม อ้าวอีนางเอเหมือนกันอ่ะทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทุกข์ทำไมตอนนี้ทุกข์แล้วเพราะอะไร เพราะเราแสดงความเป็นเจ้าของในตัวมันเรียบร้อยแล้วอะไรก็ตามที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราไอ้สิ่งนั้นแหละจะนำไปซึ่งความทุกข์แก่จิตใจของเราเสมอ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าไม่ควรมีความรักใช่ไหมก็ถ้าตอบโดยความเป็นจริงแบบตรงไปตรงมาก็ใช่แต่ถ้าเราเลือกที่จะมีความรักก็ต้องรับผลจากการกระทำของตัวเองให้ได้แค่นั้นเอง อาจารย์เกิดมาไม่เคยเจอใครมีความรักและไม่มีความทุกข์ทุกคนล้วนแล้วแต่เดินสู่ความทุกข์ทั้งสิ้นแต่อยู่ที่ว่าทุกข์มากหรือทุกข์น้อยหรือเป็นทุกข์ที่พอทนได้ แต่ไม่มีสุขล้วนๆไม่มีแต่ให้เป็นความสุขยังก็ตามไอ้ความสุขนี้เดี๋ยวสักพักก็ไหลสู่ความทุกข์อยู่ดีมันจะเดินสู่ความทุกข์แน่นอนมันไม่มีทางที่จะสุขไปตลอดชีวิตไม่มีใครสามารถแช่ความสุขนี้ได้ตลอดทั้งวันสุขประเดี๋ยวประดาวชั่วโมงนี้ชั่วโมงหน้าทุกข์อีกแล้ว กำลังคุยกันอยู่ดีๆนาทีนี้อีกสามนาทีสี่นาทีข้างหน้ามันทะเลาะกันอีกแล้ว มันเป็นไปตามความพอใจมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยมันเป็นไปตามกระบวนการของหลักสัจจะความจริงว่าเมื่อยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดย่อมเกิดความทุกข์เพราะสิ่งนั้น ไม่ต้องรักก็ได้แค่เอาเป็นเจ้าของอ่ะ นั่นแหละทุกข์แล้วนั่นแหละเรียกว่าทุกข์จากความยึดมั่นถือมั่นต้นเหตุคือความอยากอยากเอาเขามาเป็นของเราเอามาเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น ประมาณนี้เนาะ อ่ะต่อไปเลย
ครับผมขออนุญาตถามอาจารย์เบียร์ครับ ทำอย่างไรให้มีความสุขภายในโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกครับ
ทำยังไงให้มีความสุขภายในใจเหรอ
ครับ
โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก
ใช่ครับ
ก็ทำที่ใจ
ครับ
แล้วมันจะทำยังไงก็ทำที่ใจอ่ะ ปัจจุบันเราตอบสนองความสุขด้วยสิ่งภายนอกใช่ไหมอย่างที่เขาถามเช่นเราไปเที่ยวทะเลเราไปเที่ยวน้ำตกเราจะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศเพราะเราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถตอบสนองต่อความสุขในชีวิตของเราได้เราพยายามซื้อบ้านซื้อรถขวนขวายเข้ามาประดับประดาตกแต่งร่างกายเพราะเราคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้ในปัจจุบันแต่ความเป็นจริงมันไม่ได้ตอบสนองเพราะสุดท้ายเมื่อเรากลับมาทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมเรากลับมาเหนื่อยยากลำบากเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมวิธีการสร้างความสุขในใจคือยอมรับความเป็นจริงในทุกๆเรื่องในชีวิตเราว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายทุกอย่างมันเดินสู่ความแปรปรวนเสมอ เราไม่สามารถไปยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างได้ว่าต้องเป็นไปตามความพอใจของเราถ้าเราคิดแบบนี้ยอมรับตามความเป็นจริงได้เราจะมีความสุขในใจ สุขในใจเกิดจากอะไรเกิดจากการยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อม ที่ใจเราไม่มีความสุขเพราะเราไม่เคยยอมรับเช่นเราอยากให้เขาพูดดีกับเราแต่เขาไม่ยอมพูดดีกับเราเราเลยเกิดความทุกข์เพราะอะไรเราไม่ยอมรับความจริงว่าเขาเป็นของเขาแบบนั้น เราอยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งใดก็แล้วแต่แต่เราหามาไม่ได้ เพราะอะไรความสามารถเรามีไม่พอเงินเดือนเราไม่มากพอเราจึงไม่ได้สิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองแล้วเราก็มานั่งทุกข์ใจว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักที สุดท้ายมันเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าความสามารถเรามีแค่นี้เงินเดือนเราได้แค่นี้เราควรพึงพอใจต่อการหาเลี้ยงชีวิตหรือการตอบสนองต่อความต้องการเพียงเงินเดือนเท่านี้ไม่ใช่ไปหาสิ่งที่มันมากกว่าเกินความสามารถของตัวเองถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงได้เราจะไม่ทุกข์ใจเพราะสิ่งนั้นนั่นเรียกว่าการสร้างความสุขที่ดีที่สุดในใจคือยอมรับทุกอย่างว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองยอมรับทุกอย่างว่าความจริงมันเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่าง เราได้มันมาแล้ววันนั้นเดี๋ยวมันก็ได้อีกเพราะความอยากได้อยากมีอยากเป็นของเราไม่มีวันจบสิ้นไม่มีวันสิ้นสุดถ้ายังมีความอยากอยู่แบบนี้มันจะอยากไปไม่จบไม่สิ้นตลอดชีวิตแล้วมันก็จะทุกข์แบบนี้ไปตลอดชีวิตสุดท้ายแล้วความสุขจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้เพราะมันไม่มีวันหมดความอยากเราต้องเข้าใจให้ได้ว่าต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตเราที่เราไม่มีความสุขในใจจนต้องไปหาเหตุภายนอกเข้ามาประดับประดาจิตใจตัวเองให้เกิดความสุขเพราะตัณหาคือความอยาก ดับความอยากได้ตัวเดียวดับความทุกข์ได้ทั้งหมดถ้าเราไม่มีความอยากจะทุกข์เรื่องอะไรไม่ได้เลย แต่คำถามคือเรายังมีความอยากอยู่ไหมมีวิธีการคืออยากให้น้อยหรือยอมรับต่อความอยากว่าถ้าเราอยากได้สิ่งนี้แต่มันไม่ได้ก็ตามนั้น ไม่ใช่ว่าต้องได้ต้องเอาไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้จะนำไปซึ่งความทุกข์แล้วเพราะอะไรไม่ยอมรับตามความเป็นจริงใจมันไม่เป็นกลางเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้ใจเป็นกลางก็จะมีความสุขในปัจจุบันได้ ประมาณนี้เนาะใครมีคำถามอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่อยู่ไหนเนาะ
อาจารย์เบียร์
เขินเหรอหรืออะไร เวลามึงเจอผู้ชายไม่เห็นเขินแบบนี้เลยนะ อืม
อยากจะถามเขาว่า ทำไมโลกนี้ถึงต้องกำหนดให้ผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิงทั้งๆที่ผู้หญิงกับผู้ชายก็เท่าเทียมกันค่ะอาจารย์เบียร์
อันนั้นเราคิดเอง ทุกคนในโลกไปคิดกันเองว่าผู้ชายต้องแข็งแรงกว่าผู้หญิงผู้หญิงต้องแข็งแรงกว่าผู้ชายเราอยากจะเท่าเทียมก็ได้ก็แล้วแต่แต่เวลาเขาให้ยกข้าวสารก็ต้องช่วยเขายกนะ เพราะเราอยากได้ความเท่าเทียมไง อุตส่าห์ยัดเยียดให้ความแข็งแรงไปอยู่กับผู้ชายเราจะได้ไม่ต้องยกของหนักถ้าอยากได้ความเท่าเทียมเวลาเขายกของหนักเราอย่าไป หลีกเลี่ยงในการยกของหนักทุกวันนี้ก็บอกว่าผู้ชายยกนะผู้หญิงไปนั่งพัก ก็ดีแล้วมันก็มดลูกมดลูกมึงเคลื่อนเลยนะกูบอกให้นะ จะเอายังไงเลือกเอาให้ผู้ชายมันแข็งแรงไปเลยดีแล้วจะได้ใช้มันทำงาน เราไปทำอย่างอื่นดีกว่าเออไปนั่งทำอย่างอื่นให้มันสบายๆเป็นผู้หญิงบางทีก็มีความสบายอย่าไปเรียกร้องความเท่าเทียมอะไรมันมากอะไรบางอย่างที่ปล่อยให้ผู้ชายมันทำไม่ได้ไปให้มันทำไปเถอะ โยนภาระหนักๆไปให้มันดีแล้วเราไปทำในสิ่งที่เราทำได้ความเท่าเทียมเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่จริงในโลกใบนี้นะเราต้องเข้าใจและต้องยอมรับตามความเป็นจริงมันมีความเหนือกว่า ความเท่าเทียมเนี่ยหลายๆอย่างควรแก่การเท่าเทียม หลายๆอย่างควรแต่อยู่ที่บริบทของเหตุปัจจัยในสังคม แต่ถ้าเราไปหาแสวงหาแต่ความเท่าเทียมว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียมกันหมดมันใช้เป็นบรรทัดฐานกฎเกณฑ์ไม่ได้เพราะอะไรทุกอย่างมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของมันมันมีกระบวนการของมันในหลักสัจจะความจริงในหลักเหตุผล ถ้าเราบอกว่าเท่าเทียมอาจารย์ถามว่าถ้ากฎระเบียบในโรงเรียนนี้เขาสั่งให้ทุกคนในโรงเรียนตัดรองทรงสูงเราเป็นผู้หญิงเท่าเทียมตัดรองทรงสูงกับเขาไหมล่ะเอาไหมถ้าเขาสั่งให้ skinhead skinhead กับเขาไหมล่ะ อย่าอย่าอย่าเป็นทหารนั่งอยู่เงี้ยเขาตัดหัวเกรียนอ่ะผู้หญิงที่เป็นทหารก็ต้องตัดหัวเกรียนด้วยนะเพราะว่าจะได้มีความเท่าเทียมกันหรือถ้าผู้หญิงบอกว่าไม่ได้ฉันจะไว้ผมยาวถักเปียงั้นผู้ชายมึงทหารมึงก็ต้องถักเปียเขาด้วยเอาไหมล่ะ มันไปเรียกร้องหาความเท่าเทียมทุกอย่างไม่ได้มันต้องดูตามหลักเหตุผลและหลักเกณฑ์อะไรที่เท่าเทียมได้แล้วมันดูสมเหตุสมผลควรแก่การให้มันเท่าเทียมแต่อะไรเท่าเทียมไม่ได้ดูตามหลักเหตุผลแล้วเราก็เดินไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นง่ายกว่าอืมไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นอ่ะคนสุดท้ายเนาะ
ทำไมบางครั้งเราพยายามทำดีแต่ยังเจออุปสรรคและควรมองอย่างไรกับเรื่องนี้ครับอาจารย์
อะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ทำไมบางครั้งเราพยายามทำดีแต่ยังเจออุปสรรคและควรมองอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ครับ
โอ้กูต้องการได้ความเท่าเทียมแล้วตอนนี้ เรา ทำดีเหรอ ใช่ไหม แล้วยังไงนะ เจออุปสรรคแล้วยังไงนะ
แล้วก็ควรทำอย่างทำอย่างไรกับเรื่องแบบนี้ครับ
คนทำดีทำไมถึงจะไม่เจออุปสรรคล่ะทำไมเราถึงคิดแบบนั้นว่าการทำดีในการใช้ชีวิตเราในปัจจุบันคนทำดีไม่ควรได้รับอุปสรรคเหรอคำถามคือเราทำดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ถ้าเราทำดีบ้างเลวบ้างดีผลทางดีเลวได้ผลทางเลว แล้วถ้าเราทำดีแต่ไม่ได้ดีทั้งหมดมันก็ต้องมีอุปสรรคจากการทำเลวของตัวเราเองสุดท้ายมันเป็นไปตามผลของการกระทำดังนั้นเราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเรามั่นใจแค่ไหนว่าเราดี ดีในสายตาตัวเองแต่คนอื่นมองเข้ามาอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ ดังนั้นคำว่าดีเนี่ยมันต้องมีหลักเกณฑ์ถ้าในหลักเกณฑ์ของพุทธศาสนาเราใช้ตัวเกณฑ์ในการวัดสิบอย่าง สิบอย่างตัวนี้เป็นเกณฑ์วัดคุณงามความดี มีอะไรบ้างกายสามอย่างวาจาสี่อย่างใจอีกสามอย่าง กายสามอย่างมีอะไรบ้าง ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามใครทำสาม